ละลายเร็วไหมครับเนี่ย เรามีผลิตภัณฑ์นะครับเขียวดีนะครับ เขียวดีซุปเปอร์นาโนนะครับตอนนี้ก็เราก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะครับ กระปุกหนึ่ง ยี่สิบห้าแคปซูลนะครับนี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับกระปุกหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับในในกระปุกนะครับมันจะมันจะออกแบบขาวๆเพราะว่าเป็นผงกันชื้นนะครับผม นอกจากสารตั้งต้นที่ใช้ทั่วไปแล้วนะครับก็จะมีส่วนผสมที่นำเข้าจากหลากหลายประเทศนะครับเข้ามานะครับ ของเรานะครับจะเป็นลักษณะเป็นกระปุกนะครับแบบนี้นะครับบรรจุ ยี่สิบห้า เม็ดเท่านั้นนะครับทักถามเข้ามาเยอะนะครับว่า สั่งเข้าไปแล้วมันมันทำไมมันเป็นแบบอื่นมันไม่ได้เป็นแบบกระปุก มันก็อาจจะเข้าใจผิดกันนะครับว่าบางทีชื่อมันคล้ายๆกันนะครับต้องดูให้ดีๆนะครับดูจากรีวิวใต้คอมเมนต์จากผู้ใช้จริงนะครับ ฉีดเข้ากับพืชนะครับพืชสามารถดูดซับแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับก็ไม่ต้องใช้สารจับใบนะครับแต่ว่าสามารถผสมกับสารอื่นๆได้ทุกชนิดนะครับ ของแท้นะครับหนึ่งกระปุกบรรจุ ยี่สิบห้า แคปซูลนะครับเป็นเขียวดี original นะครับ เป็นเขียวดีดั้งเดิมนะครับแต่เราก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับหรือว่า พืชผักนะครับใช้กับมันสำปะหลังได้ไหมใช้กับทุเรียนได้ไหมนี่ก็คือว่า คือพืชนะครับใช้ได้กับพืชทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือดูแลพืชทุกอย่างนะครับเขียวดีซุปเปอร์นาโนของเรานะครับสามารถดูแลพืชทุกชนิดนะครับ หนึ่งแคปซูลนะครับผสมน้ำได้ ยี่สิบ ลิตรก็เกษตรกรที่ใช้ถัง ยี่สิบ ลิตรก็ใช้แค่หนึ่งแคปซูลนะครับฉีดพ่นบางๆนะครับที่พืชของท่านนะครับก็ระยะการฉีดก็เว้นระยะ เจ็ดหรือสิบสี่วันต่อครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็สั่งไปแล้วนะครับไม่ต้องห่วงถึงอัตราส่วนนะครับเราจะมีมีใบ อัตราส่วนให้นะครับแล้วก็ในการติดต่อในการสื่อสารกับช่องทางทางต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ในใบนี้นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้นะครับ ตัวแคปซูลหนึ่งแคปซูลนะครับ ถ้าละลายน้ำเข้าไปแล้วมันจะเร็วแค่ไหนนะครับมันจะละลายเร็วเร็วประมาณไหนนะครับหนึ่งแคปซูลนะครับ วิธีใช้นะครับไม่ใช่ว่าใส่แคปซูลเข้าไปในถังเลยนะครับวิธีใช้ก็คือเราต้องถอดแคปซูลอย่างนี้นะครับแล้วก็เทไปในในถังนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับมันละลายเร็วไหมครับเนี่ย ละลายเร็วไหมครับนี่ละลายเหมือน นาโนนวัตกรรมอีออนนะครับไปจุลบนะครับตัวนี้นะครับละลายเร็วนะครับ ลูกค้าที่สั่งไปนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่าของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลแน่นอนนะครับเอาไปฉีดพืชต่างๆนะครับ สามารถกลับมารีวิวแล้วคอมเมนต์ถึงความเปลี่ยนแปลง ในส่วนรายละเอียดนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักไปที่ inbox แล้วก็สอบถามราคาได้นะครับหนึ่งกระปุกนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง กระปุก หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ถ้าซื้อมากมากกว่านั้นนะครับ ซื้อ สอง กระปุกขึ้นไปก็จะเป็นส่วนลดเรื่อยๆนะครับ เราขายในราคาส่งนะครับ ตั้งแต่กระปุกแรกนะครับ เอาจนกว่าจะเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปนี้แล้วครับ ก็ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม